อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ
อ้าวอยู่เลยทุกคน
เปล่าครับ ผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักสืบ แต่ผมเป็น นักต้มตุ๋น
พี่ชื่ออะไรอะ
ทาวเวอร์
ชื่อจริงเหรอ
หน้าตาซ่าๆแบบเนี้ย
หยุด
ลูกค้าผมเอง
พกอาวุธมาหรือเปล่าชูมือยกชายเสื้อขึ้น สูงอีก
เอ๊ะมันสีเห็นหัวนมแล้วแหละเนี่ย เพี้ยนปะเนี่ยฮะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกันโดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกหนี้เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
พี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมละ
แฟนเก่าเบี้ยวหนี้ คลาสสิก
จะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชรเราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปาก
ที่เพชรรักพี่หนกมากขึ้นทุกวันทุกวัน ก็เพราะพี่หนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ำทะเลเลย ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อ
แต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซเสน่ห์แพรว
แคชเชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะ
ๆสมาชิกแก๊งคนที่สอง
พี่ชายพี่เองชื่อโจน
โจรภาษาอังกฤษเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละขโมยขโจรอ่ะ
คลานตามกันออกมาจาก
หมาป่าอย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขย้ำแกะ
ไม่คิดระแวงหรอกว่าแกะจะหลอกมันหรือเปล่า
น้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอก
อย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไง
แล้วอย่างพี่ ไว้ใจได้ใช่ไหม
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย
เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชร เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกัน
สวัสดีครับพี่แซมพี่แซม
พี่เห็นใช่ไหม
ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณธิดาใจเย็น หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขานิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ในนามของสายการบินสวนดุสิตแอร์เวย์ ยินดีต้อนรับท่านบนเที่ยวบินที่ SDU 212224 อีกสักครู่เราจะทำการฉายคลิปวิดีโอ วิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่าน ตั้งใจรับชมและรับฟัง และหากผู้โดยสารท่านใดมีข้อสงสัยให้ถามหลังจบการวิเคราะห์ค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
โควิดทำพิษหนักบริษัทแกรมมี่ในปี 2563 ขาดทุนเพิ่มขึ้น 151.3% ธุรกิจหนังมีเรื่องเดียวคือ อ้ายคนหล่อลวง รายได้รวม 356.7 ล้านบาท แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการรู้เท่าทันสื่อ ภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง 1. ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การเมือง 2. ทฤษฎีการปลูกฝัง 3. แนวคิดสัญญาวิทยา 4. ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม 1. ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การเมือง ธุรกิจภาพยนตร์มีรายได้เท่ากับ 356.7 ล้านบาท ลดลง 23.3% จากปี 62 โดยในปี 63 บริษัทมีรายได้จากภาพยนตร์เรื่องเดียวคือ อ้ายคนหล่อลวง ที่เข้าฉายในเดือนธันวา 2563 ในขณะที่ปี 2562 มีภาพยนตร์เข้าฉายถึง 3 เรื่อง เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ส่งผลให้ภาพยนตร์ที่มีกำหนดเข้าฉายในปีนี้จำเป็นต้องถูกเลื่อนออกไป อย่างไรก็ดี รายได้จากการขายลิขสิทธิ์เติบโตขึ้นจากการขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ให้กับสตรีมมิ่งและดิจิทัลแพลตฟอร์ม 2. ทฤษฎีการปลูกฝัง ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนักต้มตุ๋นหรือมิจฉาชีพ เนื้อหาของเรื่องจึงมีการสอดแทรกศีลธรรมควบคู่ไปกับกฎหมาย แต่ก็ถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งของตัวละครในบทบาทของนักต้มตุ๋นว่ามีทัศนคติและความคิดอย่างไร และทำไมจึงเลือกทำแบบนี้ อีกทั้งยังมีการปลูกฝังว่าสุดท้ายต่อให้เราหลอกลวงผู้อื่นไปเรื่อยๆ ก็ไม่ส่งผลดีต่อตัวใครเลย จึงทำให้ตัวละครบางตัวในเรื่องกลับตัวกลับใจเป็นคนดี 3. แนวคิดสัญญาวิทยา สัญญาวิทยาเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง มีการวางตัวละครตัวหนึ่งคือทาวเวอร์ พระเอกของเรื่อง ให้มีความสามารถในการอ่านปากคนได้อย่างแม่นยำ และมีความคิดที่เฉลียวฉลาด รู้จักการวางแผน นี่จึงเป็นบทบาทและสัญลักษณ์ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทอดออกมา 4. ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม สื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการสอนให้ผู้รับสารได้เห็นว่าการหลอกลวงผู้อื่นไม่ใช่เรื่องที่ดี มีความผิดทั้งในแง่ของกฎหมายและศีลธรรม ทำให้ผู้รับสารได้เห็นว่าการทำในเรื่องที่ถูกกฎหมายและมีศีลธรรมนั้น เป็นเรื่องที่ถูกต้องและควรทำ มาต่อกันที่แนวคิดหลักของการรู้เท่าทันสื่อกันค่ะ ข้อที่ 1 แนวคิดการประกอบการสร้างความจริงทางสังคม แนวคิดหลักของการรู้เท่าทันสื่อภาพยนตร์ ผู้ผลิตสื่อภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง ได้สร้างเนื้อหาเพื่อสะท้อนความจริงทางสังคม และสื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากข่าวดัง ที่ใช้วิธีการหลอกล่อในแบบคนทั่วไป พอที่จะทำได้ ไม่ได้อาศัยเครื่องมือไฮเทคหวือหวา หรือสถานการณ์ที่เกินจริงทำให้เราคล้อยตามไปได้ และทำให้เราเกิดความเชื่อ อีกทั้งยังสื่อให้ผู้รับสารได้เห็นแง่มุมต่างๆ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ข้อ 2 สื่อมีนัยยะทางการค้า การเมือง และสังคม สื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ผลิตสื่อเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจและหวังผลกำไร เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง เป็นธุรกิจหนังเรื่องเดียวของบริษัท GMM Grammy ที่ได้เข้าฉายในปี 2563 และในภาพยนตร์ยังมีโฆษณาแฝงอยู่ในเรื่องอีกด้วยข้อ 3 สื่อสอดแทรกความคิดอุดมการณ์ของผู้ผลิตมากับเนื้อหา เต็มไปด้วยค่านิยมและอุดมการณ์ เนื้อหาของสื่อภาพยนตร์เรื่องนี้มีแบบแผนความคิด ค่านิยมและอุดมการณ์แฝงอยู่ในเรื่อง อีกทั้งสิ่งที่ผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อสื่อถึงการโกงที่ตัวละครมองว่าหลอกคนเลวเราไม่เลวหรอก แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งของกฎหมาย มันเป็นการกระทำที่ผิดอย่างแน่นอน จากกฎหมายหมวด 3 ความผิดฐานฉ้อโกง และอีกมุมหนึ่งคือศีลธรรมจากศีลข้อที่ 2 ที่ว่าห้ามลักทรัพย์ ซึ่งคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี ข้อ 4 ผู้รับสารสามารถต่อรองความหมายของเนื้อหาสื่อ ผู้รับสารเกิดข้อถกเถียงกันว่าการหลอกคนเลวมันผิดไหม และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน และหลายๆฝ่ายก็มองว่ามันผิดอยู่แล้วตามหลักกฎหมายและศีลธรรม แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่าการที่คนเลวโดนหลอกมันก็สมควรแล้ว พร้อมทั้งผู้ที่หลอกคนเลวก็จะได้รับความชื่นชม และก็ได้รับการยอมรับอีกด้วยก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์สื่อภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวงตามทฤษฎีและแนวคิดการรู้เท่าทันสื่อต่อไปจะเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะไปแล้วชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างมาที่ข้อแรกกันเลยนะคะใครเป็นผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ายผู้ผลิตก็คือจอกว้างฟิล์มและ GDH นะคะมาต่อกันที่ข้อ 2 ค่ะที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้คือที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากข่าวสาวแบงค์ตลบหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะข้อ 3 ค่ะมีการเล่าเรื่องอย่างไรเพื่อสร้างความน่าสนใจภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวงมีการเล่าเรื่องในมุมของนักต้มตุ๋นว่ามีกลยุทธ์ความคิดและแบบแผนอย่างไรในการหลอกลวงเหยื่อและเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จึงเป็นเรื่องที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ชมเป็นอย่างมากค่ะและแล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ 4 ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการรู้เท่าทันสื่ออย่างไรภาพยนตร์เรื่องนี้ให้แนวคิดคือให้เรารู้เท่าทันสื่อออนไลน์ว่าสื่อออนไลน์นั้นไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เราคิดและเราไม่ควรโพสต์หรือลงข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงินมิเช่นนั้นเราอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงแบบในเรื่องนี้ได้เราจึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากในการใช้สื่อบนโลกออนไลน์ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง ในนามของสายการบินสวนดุสิตแอร์เวย์ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ